มามา มาโอเค มามา ไป เดี๋ยวมา โอเคโอเคไปไป ไป โอเคครับลูกครับโอเคเก่งมาก ดีมากดี ดีมากเดี๋ยวรอพี่ถอยไปนู่นก่อนให้โดดมา
เอ๊ะ
โอ้ย
คอย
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 คอย อีกรอบเดียวพอนะลูก
คอยคอยคอย
มา
คอย ไปแล้วไปไปไป เก่งมากไป
โอ้โห โอเคเก่งมากครับเฮ้ย ดีมากดี ไปไป โอเค โอเคมาไปมาไปมา ไปมา ไปมาเร็ว มาว่ายมาว่ายมา โอเค โอเคโอเคเก่งมากเก่งมาก โอเค โอเค
เหนื่อยไหมครับ
นี่ เห็นไหมเราไม่ว่ายน้ำ <laughs> มาขึ้นทางนี้มาทางนี้มันสูง ขึ้นได้ไหม เหยียบเหยียบ โอ้เห็นไหมเห็นไหมว่ายเป็นแล้วนะครับทุกคน จริงๆแล้วเขาก็ว่ายเป็นอยู่แล้วนะวันนั้นแค่แบบ เป็นมีมเฉยๆวันนั้น <laughs> เห็นไหมเห็นไหม เออ เอาไปนู่นลุกไป ไปเอามา ไป เรือไว้ก่อนเอาทีละอัน มา กลับมาแล้วแน่เห็นไหม เออเป็นไงล่ะ เออ เออนี่เห็นไหม เอ้ยตัวนี้ลูก โอ้
เก่งมาก ลงไปอีก <laughs>
ไปเอาจะไปก็ไป มาลูกมา ขึ้นทางนี้ดีกว่าทางนี้เตี้ยกว่า ทางนี้มา เออ
เอาแมว
เก่งมาก
เอาโดยไปอีกปั๊ม
โอ้ เดี๋ยว ให้ขึ้นไปพักลูกไม่ได้
เล่นต่อ
กระโดดมา ไปพักก่อน ไอ้ขึ้นไปพัก
ไปลงอีกปึ้ม
จะพักเอา